เรื่องหน่วยของบรรจุภัณฑ์ กระป๋อง กระป๋อง can C A N can ถ้าเราพูดเป็นประโยคก็คือ three cans of Coke please สมมติว่าเราไปซื้อน้ำอัดลมนะครับ เราก็จะบอกว่า three cans of Coke please นะขอน้ำอัดลมสามกระป๋องนะครับ ขวด ขวดก็ bottle นะครับ อันนี้สำเนียงอังกฤษ bottle ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันก็จะเป็น bottle bottle นะจะแตกต่างกันนิดหนึ่ง ถ้าเราจะพูดเป็นประโยคก็คือ Can you buy two bottles of water please? Can you buy two bottles of water please? นะคุณช่วยซื้อน้ำให้สักสองขวดนะครับ ถุง ถุงก็ bag นะถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษกับอเมริกันตัวนี้จะออกเสียงต่างกันเหมือนกัน ถ้าเป็นอังกฤษจะออกสั้นนะครับ คือ bag bag ถ้าเป็นอเมริกันจะออกยานคาง คือ bag bag นะมาดูประโยคนะครับ I have four bags of rice. You take two bags. I have four bags of rice. You take two bags. ก็คือฉันมีข้าวอยู่สี่ถุงนะ คุณเอาไปสองถุง อย่างนี้นะครับ กล่อง กล่องก็ตรงตัว box box นะครับ Do you have one empty box? Do you have one empty box? คุณมีกล่องเปล่าสักใบไหมนะครับคุณมีกล่องเปล่าสักใบไหม อันนี้ต่อมาภาชนะบรรจุ ภาษาอังกฤษก็จะออกเสียงว่า container container เนี่ยจะมีตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่นะเราก็จะเห็นว่า container ตู้คอนเทนเนอร์ที่ส่งไปทางเรืออะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นใหญ่เลย หรือจะเป็นเล็กๆก็มีนะครับ มาดูประโยคนะครับ We have metal metal หรือ metal and plastic container. We have metal and plastic container. เรามีทั้งโลหะและพลาสติกเป็นภาชนะบรรจุภัณฑ์นะมีเป็นภาชนะบรรจุภัณฑ์แบบโลหะและพลาสติก โหล โหลก็คือ dozen dozen นะ dozen one dozen is equal to twelve pieces. One dozen is equal to twelve pieces. หนึ่งโหลก็เท่ากับ สิบสอง ชิ้น กล่อง กล่อง carton อันนี้อังกฤษกับอเมริกันก็จะออกเสียงต่างกัน อังกฤษจะออกว่า carton carton นะไม่ออกตรงตัว แต่อเมริกันยังออกเสียงตรงตัวว่า carton carton นะครับ How many cartons you need? How many cartons you need? อ่าคุณต้องการกี่กล่องอ่ากี่กล่องนะครับ คุณต้องการกี่กล่อง พวงนะครับ พวงหรือช่อ bunch bunch ถ้าช่อเนี่ย เราก็จะนึกถึงองุ่นนะครับนะครับ Grapes grow in bunches หรือ a bunch of grape. Grapes ก็คือพวงองุ่นเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นเป็นพวงนะครับ ฝักหรือรวง ฝักหรือรวง อันนี้คำเดียวกับหูเลย ear ear นะครับ เวลาเราจะพูดว่าข้าวหนึ่งรวงก็ ear of paddy นะรวงข้าวอย่างเงี้ย ear of paddy หรือ ear of rice ear of rice นะรวงข้าว ข้าวในที่นี้ก็คือข้าวเปลือก jar jar กระปุก กระปุกครับ หรือโอ่ง ภาษาอังกฤษก็คือ jar นะ How many jars of strawberry jam you need? How many jars of strawberry jam you need? นะคุณต้องการแยมกี่กระปุกนะ Head head ก็แปลว่าหัวตรงตัว Give me two heads of cabbage. Give me two heads of cabbage. นะผมซื้อกระหล่ำสองหัวครับนะ two heads. Roll roll ม้วน ม้วน roll. Two rolls of tissue. Two rolls of tissue นะกระดาษทิชชู่สองม้วน ก้อน loaf loaf ถ้าเป็นพหูพจน์ก็ loaves loaves นะครับ two loaves of bread two loaves of of bread ก็คือขนมปังสองก้อน ห่อห่อรวม pack อันนี้คนไทยใช้อยู่ทุกวันนะครับ pack three packs of chocolate three packs of chocolate ช็อกโกแลตสามห่อ อันนี้ห่อหกชิ้นห่อหกชิ้นก็จะพูดว่า six pack six pack อันนี้ต้องออก six นะครับ อย่า sick sick ก็ป่วยนะครับ six pack อันนี้ก็จะตรงตัวเลยนะครับ six pack หกชิ้น ถัง ถังหรืออ่าง tub tub เราก็จะได้ยินบ่อยคือ bath tub bath tub อ่างอาบน้ำ แท่ง แท่งก็ stick stick นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาเป็น stick electrode stick electrode ก็คือลวดเชื่อมแบบแท่งนะครับ ครึ่งแกลลอนก็ half gallon half gallon ก็คือครึ่งหนึ่งของถังแกลลอน ถ้าเต็มถังก็เป็น gallon one gallon นะออกเสียงว่า gallon นะครับ ต่อมาก็จะเป็นลิตร ลิตรนี่คนไทยออก ถ้าเป็นต่างชาติเขาจะออกว่า liter liter นะ liter I need ten liters of gasoline. I need ten liters of gasoline. ฉันต้องการน้ำมัน สิบ ลิตรนะครับอ่าอันนี้คำสุดท้ายถังน้ำ ถังน้ำก็จะ bucket bucket อ่า two buckets of water two buckets of water ก็คือถังน้ำถังถังน้ำสองถัง ก็จะเป็นอันนี้ก็คือจะเป็นหน่วยของบรรจุภัณฑ์นะครับ ที่น้องๆ หนูๆ หรือเพื่อนๆ หรือผู้ที่สนใจเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จะไม่ค่อยได้ใช้ ผมก็เลยเอามาให้น้องๆ หรือเพื่อนๆ ที่สนใจเนี่ย ได้ลองฝึกพูดดูนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ คือเวลาเราไปเมืองนอกหรือคู่พูดกับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ เรารู้ไว้พวกนี้มันก็มีประโยชน์กับเราเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ